โอ้93
นี่นะคะ เค้กของเราเองนะคะ มอบให้ปู่นะคะ เออต้องวิวหน้าช้างแม่นางเอาวิวสวยๆ
มานะยายนางมายืนพี่นี่แม่มายืนพี่นี่แม่
แม่นางเออเนาะอืม
ยืนหน้าสร้างนี่
นี่อย่างนี้ สุขสันต์วันเกิด
อ่ะแม่ยายถือให้ก่อนแป๊บนึงอยากจะให้แม่เขาถือ
ไปอยู่ใส่ ไอ้บ่มีเด้อเด้อ
อืม
คุณพ่อไปแล้ว3,000นะคุณแม่ฟารุอันนี้ที่คุณแม่มอบให้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมี
สมทบ
รายชื่อตามนี้นะคะ
นี่อันนี้บ่
ทีนี้ก็คุณแม่ถือเค้กให้หน่อยค่ะ คุณแม่ลูกปัด คุณแม่เป็นเจ้าภาพวันนี้เลยนะคะ
ไฟบ่มี
คุณแม่ลูกปัด
ชื่อเหมือนพ่อไปเลย
เอาบ่มีไฟแช็ก
คุณพ่อไปรัดใช่ไหม
พ่อไปรัด
มา
ตนะ
เดี๋ยวเรามาเป่าเค้กให้ปู่กันนะคะ บูมไปไหนมาช่วยถือมา
ปูเสร็จยัง
เอาไฟแช็กบ่
ปูเสร็จยังปูเดี๋ยวให้ปูแต่งหล่อกันนะคะ
อีกข้างหนึ่ง
ไฟแช็กบ่นี่
ให้ตูนได้ไหมสละสิทธิ์จ้างตูน500คะแนน
เดี๋ยวเรามาร่วมเป่าเค้กกันนะคะ คุณแม่นะคะ วันนี้ มีคุณแม่ลูกปัดนะคะ
นี่เลย
ร่วมเป็นนะคะ แขกผู้มีเกียรติเลยนะคะ วันนี้คุณแม่มาพอดีบังเอิญมากนะคะ คุณแม่มา
ดีใจมาก
ดีใจมากนะเดี๋ยวแม่ใหญ่เอามือออกก่อนแป๊บนึงถ่ายแม่จ๋าถือเค้กให้หน่อยจะถ่ายรูป
มันบ่นี่เลย น้อยๆ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ <laughs> สวยมาก
สวย
ทีนี้มาตรงไหนดี
อ่ะเดี๋ยวจุดให้
เอา
นี่
คุณแม่ถือให้ไปเราไปเป่าเค้ก
เนี่ย
เดี๋ยวเพิ่นสิจุด
กัน
ไม่ได้เลยเดี๋ยวเอามือป้องไว้
ให้คุณแม่
เดี๋ยวเรามาเป่าเค้กให้ปู่เลยเนาะ แล้วก็มอบมาลัยแล้วแม่นางก็อ่านรายชื่อให้หน่อยนะ
ค่ะ
แม่นางถือป้าย เราจะยืนตรงไหนถึงจะสวย
เรียบร้อย
นี่เอาตรงนู้นไหม
คุณแม่ถือเค้ก
เอา
แล้วมาเป่าเค้กให้ปู่กันนะคะ
เลิศ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เย้ สุขสันต์วันเกิดปู่แม่แกอายุ 93 ปีค่ะ เย้ ขอให้คุณปู่อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ปู่ อยู่กับลูกหลานนานๆนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านที่ร่วมจัดวันเกิดให้ปู่แม่แกค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ลูกปัดด้วยนะคะณมองช้างคาเฟ่นะคะ ที่มาร่วมงานปู่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นมาลัยนะคะ
ว้าว
มาได้คุณแม่จ๋าคุณแม่ถือ
เอาคุณแม่ มอบให้ปู่เลยค่ะ
แม่นางเป็นคนถือมอบค่ะ
มอบให้
อันไหน
มอบเดี๋ยวนะคะให้คุณแม่แหละถือมอบให้
ได้ค่ะ
มอบให้ควานเหรอไป
ตาใหญ่นะคะโอเค แล้วก็เอารายชื่อเมื่อกี้มาให้หน่อย ว่ามีใครบ้าง
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
งายังแต่งไม่เสร็จเลย
ที่ให้ตอนนี้นะคะ
นี่
โอ้ปู่อยาก <laughs> ปู่หล่อมาก
ปู่หล่อมากเลยอ่ะ
ขอรายชื่อเมื่อกี้ด้วยนะคะแม่นางว่ามีคุณแม่ท่านไหนบ้าง
เอาแล้ว นี่มาดามพิงค์นะคะโอ้โทษค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณแม่ มาลายจากมาดามพิง10,000 คะแนนค่ะ เย้ แล้วก็คุณแม่ลูกปัดก็ 10,000 คะแนนค่ะ คุณแม่ลีลาวดีลูกลักกี้ก็ 10,000 คะแนนค่ะ เย้ คุณพ่อไพรัตน์ 3,000 คะแนนค่ะ คุณแม่ฟารุ่งก็ 2,000 คะแนนค่ะ แล้วก็จากร้านของเราอาหารช้างราคาส่งร้านแม่ปอปอ 1,000 คะแนนค่ะ เย้ แล้วก็นะคะ มีรายชื่อที่เพิ่มเติมนะคะ ถือให้หน่อย คุณแม่จ๋า
แม่ถือตัวนี้ก็ได้
อันนั้นคุณแม่ถือมารายชื่อต่อไป
แม่จ๋า 200
คุณแม่จ๋า200 คะแนนค่ะ คุณแม่นี่ก็200 คะแนนค่ะ เย้
แม่ไมเว
คุณแม่ไมเว500 คะแนน คุณแม่ FC 500 คะแนนคุณแม่มิว499
แม่มิว
ค่ะคุณแม่เฟิร์น500
แม่เฟิร์น
คะแนน คุณแม่มิว 200 คะแนน
หมิว
คุณแม่
แม่เน็ต
เน็ต200 คะแนน คุณแม่อุ๋ย200 คะแนน คุณแม่ชุติมา200 คะแนน คุณแม่พระพาย300 คะแนน แล้วก็คุณแม่อาม่ายง
อามายง 500
500 คะแนนค่ะ
ร้านปอปอ
คุณแม่นะคะ คุณแม่ตุ๊กตา200 คะแนน คุณแม่ข้าว300 คะแนนค่ะ เย้ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ คะแนนที่ได้แล้วก็ร่วมทำบ้านให้ปู่นะคะ ยอดทั้งหมด 150,000 คะแนนค่ะ เย้ กราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญทุกท่านค่ะ
ห้าหมื่นแสนเลย
ยังไม่ถึง
ยังพยอดที่ช่วยนะ
ยอดทั้งหมดมีทั้งหมด 150,000แต่
ยอดทั้งหมดที่ทำบ้าน
ไปมาครบเลย
เรายังไม่ลบออก
ก็สามารถนะคะเพิ่มเติมได้นะคะ
ใช
ตอนนี้นะคะ
่
ต่อยังต่อยัง
ยอดยังไม่ครบนะคะก็น่า
ยอดยังขาดเป็นเท่าไหร่คะ
ยอดขายเท่าไหร่อารวมคร่าวๆหน่อย
เออร่วม
นั่งไม้
บอกเขาหน่อย
อันนี้เท่าไหร่
นั่งไม้
บอกเขาหน่อยเร็ว
ของผมอยู่ที่ 28,000
เผื่อมีคุณแม่ปิดยอดให้เนาะ
ใช่
โอ้
เผื่อมีคน
28 28350อยู่ที่ผมอะ
ใช่ อารวมสิ
ขาดเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะคะ
ก็ตีไป 28,000
เล่นน้ำเล่นน้
เอาบวกให้เลยค่ะ
บอกให้แน่ <laughs> ตอนนี้เราได้ยอดเท่าไหร่แล้ว
บวกตัวเลขตัว เนาะ ตอนนี้ยอดเท่าไหร่ยอด
คุณแม่จ๋าสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ
เห็นไหม 28,000
28
350
3
ยอดในบัญชีมี28350ของมาดามพริก 10,000 เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะรู้อันนี้ของคุณแม่ฟ้าลุงรวมไปแล้ว
แล้วรวมตัวนี้ได้ไหม
เอาโทรศัพท์คิดกันนะ
ใช่
อันนี้นี่ขึ้นหน่อย
แม่น
ยอดของน้องไม้28เท่าไหร่นะ
นี่ 28350
350ของคุณมาดามพิง10,000 แล้วก็คุณแม่
ทิ้ง
คุณแม่ลูกปัด10,000 แล้วก็รายชื่อนี้เลยนี่
คุณแม่ลูกปัด หน่วยสิบร้อย
แล้วก็บวกเดี๋ยวผมให้บวก
โอเค
บวก200นะครับแล้วก็บวก 200
ใช่อ่ะมายกมา จ้ะ แล้วก็บวก 500
เลิศ ปังมาก
แล้วก็บวก 500บวก499 บวก500 บวก200 บวก 200 บวก700นะครับ
499 500 200 200 แล้วก็ 700 500
บวก 500
ทำเราอยู่เว้ย
แล้วก็ของเรา 1,000 บวก 500
บวก 1,000 บวก 500
โอเคยอดเท่าไหร่ละ โอ้โห ลบด้วย
53,349 บาทนะครับ
อ่ะตอนนี้แหละเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
50,000 เท่าไหร่นะ 53,000
อ่ะคุณแม่ยืนข้างหน้าหน่อย
53,349 บาทนะครับตอนนี้
ตอนนี้เราได้ยอดที่เท่าไหร่นะคะ
53349 คะแนนนะครับ
53349 นะคะ คุณแม่ตอนนี้เราได้ยอดแล้วที่
แล้วลบกับ150,000
53,300 ใช่ไหม49 ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วลบกับ
ขาดอีก
ตอนนี้นะคะขาดยอดอยู่
96,651คะแนนนะครับ
ว้าวสู้ๆ
ที่ 90,000 เท่าไหร่นะ
96
96651 ครับ
96651 นะคะ สามารถ ร่วมสมทบเพิ่มเติมได้ค่ะ
เดี๋ยว
เย
หนูตัดออก51 เด้อหนูตัด
้ ฮะ ยายนางตัดเท่าไหร่
51
คนนี้ตัด 51
51 ก็จะได้เป็น
หนูตัด 51
545 53400
เท่ากับเป็นนี่นะครับเป็นนี่นะครับ
หนูตัด 51 เด้อเดี๋ยวมีบาทหนึ่งเนาะ
คุณแม่นางเติมไปที่เท่าไหร่นะ
51
51 คะแนนก็จะได้ยอดทั้งหมด 53,400 คะแนนค่ะ เย้ จากยอดทั้งหมด 150,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็ขาดอยู่ที่ 90,000 กว่าคะแนนนะคะ
ใช่หนูตัด
เขาจะตัดออก 51ก็จะเป็น
ใช่ให้มันเหลือ เพราะว่า
คุณ
966
ตะกร้าผลไม้เราไปขายตะกร้าละ50 คะแนน
ยายยังไม่ถึงเลย น้องบัวซิตี้มากันหรือยังเลย
เพราะว่าเวลาเดี๋ยวเนี่ย
ยังไม่มีใครมา
นี่ได้คะแนนตรงนี้กับการขายผลไม้ค่ะ
ตายแล้ว
อ๋อ
เอาตะกร้ามาใส่ที่นี่ไงค่ะตะกร้าละ50เนี่ยค่ะ
นี่นะครับ 96600 คะแนนครับ
เก้าขาดยอดที่เท่าไหร่
ขาดยอด
96
96,600
96,600 คะแนนครับ
คะแนนนะคะ
เพราะว่า
สมทบ
ตัดไปอีก 6,600 คะแนน
เดี๋ยวคุณแม่ลูกปัดนะคะ
เหลือ 90,000 คะแนนนะครับ
วู้ 90,000เท่านั้นค่ะ
คุณแม่ลูกปัดตัดหางอีก 6,600 คะแนนค่ะ ยังขาดยอดอยู่ที่ 90,000 คะแนนค่ะ เย้ เฮงปังๆรวยๆค่ะคุณแม่จ๋าสาธุบุญกับคุณแม่ลูกปัดมองช้างคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ
เย
นี่เราจะขายผลไม้คือทุกวันทุกวันแล้วก็มาแบบนี้
้
อ๋
ได้
ก็ที่เหลือเราก็นะ
อ
อันนี้คือว่าอันนี้เราก็
คะจะ ไร้ผลไม้ไปเรื่อยๆเนาะ
90,000 นี้เราก็ เหมือนจะ
ได้
ได้เร็วแล้วค่ะแบบ
เนาะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตอนนี้ขาดยอดอยู่ที่ 90,000 แล้วนะคะ ท่านไหนสนใจปิดยอดแจ้งได้เลยค่ะ
จัดไปเลย
ขอให้ได้ปิดยอดวันนี้เลยนะคะ สาธุค่ะ
ทำเหมือนบ้านแบบให้เขาอยู่ค่ะแม่แบบเขาจะได้อันนี้เนาะสงสารเขา
อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้บ้านแล้วถ่ายรูปไปดูด้วยเด้อ
เนี่ยใช้เสาไม้ค่ะ ได้
ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นบ้านเดี๋ยวเชิญมาค่ะ
เนาะเนาะเนาะ
ไม่คุณแม่ลูกปัดวันขึ้น เรียน
วันไหนอ่ะ
วัน
เชิญ
ยังไม่รู้นะต้องรอก่อน
ไหนครับ
ยังไม่รู้
ถ้ารอบ้านเสร็จก่อน
<laughs> ต้องรอยอดให้ครบก่อนเหรอ
รอบ้านก่อน
ค่ะรอบ้านเสร็จก่อน
ได้ เลิศมาก
มาช้างมาครบปล่อยกินเลยค่ะ
เดี๋ยวรอช้างก่อนแป๊บหนึ่งเรา
มาครบยังบุญเหลือมายัง
พ่อโป๊ก็มาแล้วโอ้ป้าป๋องมาแล้ว
เลิศมาก
บุญเหลือมายังยายบัวลอยมายัง
เอารอก่อนเด้อ
มาแล้วก็กินกันเลยกินกันเลยไม่เป็นไรเราแบบง่ายๆกินไปเลย
เพราะว่าเรามีหญ้าอยู่ในรถอยู่เราไม่ได้เอาลงเด้เอาไว้ลงอะไรอันนี้นะตัว
จ้ะ
อ่ะ
ที่ไม่
มาเลยกินเลย
อ่ะที่มาถือ
มากันกี่เชือกนะคะเผื่อคุณแม่เมตตาคอนควานที่มา
เต็มเลยตัวแอร์ฮอตใจตอนโดน
ไหน
แม่พ่อกับป้าโอนเลยโอนเลยพี่
เอา
อัน
ปลาโดสมุดบัญชี
นั้นหนูเราไม่ถือ เรื่องเงินเรามอบให้แล้วนะของมาดาม
เทนก็ตะเนี่ยเทมเอปลาสดเท
อ๋อ
ฮะ
เงินสด
ปลาสดเท
ก็จะได้เข้าบัญชีเลย
เออมาเล่มบัญชี ปลาโดนย่องเพื่อมัน
เก็บไว้ก่อนมันเก็บไว้กระเป๋าให้ทิ้งกระเป๋าไว้ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้
แน่คนนี้หนูก็โดนแน่
กระเป๋าละ โอ้
เพื่อก็ได้อย่าบืนปลาสดนะ
นี่นะน้องช้างมาแล้วนะคะ สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ